น้องน้อยลุกขึ้นมาก่อนค่ะไปเร็วไปไปรอนี้เออ ไปรอก่อน ไปรอบนที่นอนก่อนเร็วๆปิดขี้เกียจให้เรียบร้อยด้วยเออ อ่ะขึ้นไปรอแป๊บนึงเดี๋ยวให้หนมละเดี๋ยวให้หนมละ <laughs> เดี๋ยวให้ไงรอก่อนแม่กิ้งขนแป๊บนึงนะ เร็ว มาแล้วอ่ะได้เวลา อึ๊บบริหารสมองให้แม่นิดนึงเอาชิบะให้แม่ก่อนเร็วชิบะอยู่ไหน เร็ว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 ลุกมาไม่ได้หยิบหลายวันละมานี่ นี่นี่นี่เอาเร็วไปคนเก่งลุกอึ๊บเร็ว เออชิบะอยู่ไหนคะชิบะอยู่ไหนเอาให้แม่ชิบะนะชิบะ ชิบะชิบะข้างหลังนั่นนะแม่เห็นข้างหลังของพี่ต้อยอะของพี่ต้อย ข้างหน้าหนูข้างหน้าหนู yes no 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 ตัวนู้นตัวนู้นข้างหน้าหนูหันไปหันหลังไปตะกร้าตะกร้าหันหลังไป ไม่ใช่ไม่ใช่อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึงคนเก่งหันไปหันไป ตัวใหญ่ตัวใหญ่สุดตัวใหญ่สุด no no ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เย้ โอเค อ่ะไปเลยเห็นไหมตัวใหญ่แรกชิ้นใหญ่ อ่ะเราไปนั่งรอแม่แป๊บนะคะ มาเอาตัวไหนลงเอาตัวไหนลงเออ อย่ามาทำเนียนให้แล้วขนมแหม อ่ะ เชิญค่ะ ไป ไป เชิญเชิญไปเลย อ่ะ เร็วเอาชามมา ฉี่ไม่ได้อีกพื้นเปียก เอาชามค่ะลูกชาม ชาม เอาชามให้แม่ ชามข้าวเอองงอะไรลูกเออไป เดินไปทีค่ะเดินไปนำหน้าไปเร็วๆนำหน้าไป เออ เอ้ยมันจะเร่งอะไรนักหนารอ อ่ะ วิตามินใส่ไปแล้วมาสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆเออ ไปไหนมาไปไหนมาเนี่ยเดี๋ยวก่อนอะไรนะปลาเรียกอีกแล้วเหรออ่ะปลาเรียกอีกแล้วแล้วปลาเรียกอีกแล้ว เอาเพื่อนปลาเรียก วิ่งวิ่งเร็วไม่ได้เพราะว่ามีตุ๊กตาที่ปาก <laughs> มาเลี้ยวเลี้ยวเข้าคลังเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าโต๊ะรางวัลเลยโอ้ อ้าวป้าป้าเรียกแล้วไปไปหาป้าอีกทีนึงหาป้าอีกทีนึงก่อน อ่าแล้วมาหาแม่ เออ พอพอพอมันร้อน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  อ่ารางวัลพ่อ เหลืออยู่อีกสองหัวนะมันหวานชิซึโอกะเนี่ย นี่ นี่ <laughs> สี่หัวสองร้อยห้าสิบนะคะรวมส่ง เดี๋ยว อืมเดี๋ยวหมาได้กินค่ะเดี๋ยวหมาได้กิน อืม เดี๋ยวจะลองส่งจะลองสั่งที่เขาปลูกในไทยมากินดูมั่งค่ะ อันนี้แอบคิดว่ามันมีกลิ่นของ ของแมงนิดๆหรือว่ามันเป็นรสชาติอย่างนี้ไม่รู้นะมันมีกลิ่นแมงนิดนึงปกติมันเทศมันก็จะมีเหมือนกันเนาะกลิ่นเหมือนมีแมงอ่ะ เราแบ่งกันคนละครึ่งหัวพอรู้ป่ะ รู้ไหมคะ อุ้ยเสียงกลืนน้ำลายดังเอื้อก อืมอืม เธอต้องพอแล้วนะเพราะเธอก็ไปอยู่กับป๊าเขาจะกินกาแฟแล้วอ่ะไป เข้าใจป่ะอันเนี้ย ของแม่แล้วนะ เอ้า ให้กินมันไปเสร็จไว้ไม่พอใจมาโวยวายแล้วเดินมาฮูฮูฮูแล้วก็เดินหนีไปหาป้าจันไม่ใช่แล้ว มันนี่เกินไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยวนี้มีส่งเสียงนะ เออ <laughs> ไม่ทำเสียงเหมือนไอ้เก้นนะคะโอ้โหอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนไม่ต้องเลยกินมันไปตั้งครึ่งหัวแล้วมันญี่ปุ่นน่ะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเผือกไม่ต้องเผือกมานี่ อือหือเผือกตลอด เขาไม่ได้มาส่งให้ตัวป้ารับแล้วรู้เปล่า น้องลามาก่อนไปหยิบตุ๊กตามาหยิบน้องลามาให้แม่ก่อนเร็ว เออนั่นน่ะน้องลาน่ะ เอามาเออ มาให้ถึงมือดิเดี๋ยวเอามาให้ถึงมือหยิบมาขึ้นมาให้ถึง เอออย่าลกแลกลกแลกเป็นลิงดี โอ้โห ดีๆทางนี้ทางนี้ กลัวจะไม่ได้กินเหรอเธอ อ้าว เออ ค่อยๆเคี้ยวด้วยกลืนสวบสวบสวบเลย อย่าขนาดนั้นแม่อยากได้ท่าปากสั่นได้ไหมท่าปากสั่นอะได้ไหมคะ งึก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 อ่ะ แม่เห็นเด่นต่างประเทศเขาทำกัน ฮะป้าบอกมันไม่ใช่ไก่อบมันเป็นผลไม้มันเลยปากไม่สั่น อ่ะสั่นสั่นก่อนสั่นคอยคอยสั่นได้ไหมสั่นสั่นสั่น สั่นสั่นก่อนสั่น เอ้ยสั่นดีๆสั่นดีๆ นี่มีสั่นเว้ยโอ้อะ ไปดิป้า ดูสิเขาไปไหนกันเขาไปไหนกันเออทำไงอ่ะทำไงอ่ะ หลอกให้แว่งหลอกให้วิ่งเหรอหลอกให้วิ่งเหรอ แม่หลอกให้วิ่งเหรอ